กราบสวัสดีชาวปาทุกท่านนะครับผมตอนนี้พวกเราก็อยู่กันในหมู่บ้านปะเจ้า คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปต่อเนื่องจาก4คลิปที่แล้วนะครับที่มีภาพหน้าปกสุดสวยงามอร่ามฉ่ำนะครับที่วาดเอง <laughs> หลายๆคนอาจจะเดาออกแล้วว่ามันคือคลิปอะไรนะครับมันคือเซตทีม4คนนะครับผมที่สามารถเอาไปใช้ลงแรงได้เลยนะ4ตัวนี้นะครับโดยที่4ตัวเนี่ยมันจะมีหน้าที่ต่างกันแบบชัดเจนเลยนะครับก็คือ Mechanic ครับตัวปั่นไฟคือเป็นตัวละครที่สามารถปั่นไฟได้แบบดีมากๆและดีเกือบที่สุดละดีที่สุดเลยล่ะนะครับถ้าไม่นับตาบอดในบางกรณีนะครับแต่เอาจริงๆ Mechanic ปั่นเร็วกว่านะเพราะว่า Mechanic มีทั้งหุ่นมีทั้งตัวเองนะครับอันที่2นะครับนาอิบนะครับตัวละครที่สามารถช่วยเพื่อนได้แบบ 100% นะครับถ้าไม่เอาไปล้มเองตอนแรกนะครับและตัวที่3นะครับผมตัวที่3เนี่ยคือ Ili ครับผมตัว support เพื่อนระยะไกลที่ผมว่าน่าจะเป็นตัว support ที่ดีที่สุดในเกมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนแรกเนี่ยล้มช้ากว่าเดิมประมาณสัก 30-50% เนี่ยมันจะทำให้เครื่องแรกที่เพื่อน run กันเนี่ยเสร็จได้ง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าคนแรกจุกได้ดีระดับนิดนึงขอให้จุกได้นิดนึงนะครับถ้ามี Ili อยู่ในทีมจะบอกได้เลยนะครับว่าเครื่องแรกมีโอกาสจะเสร็จมากๆเลยครับเพราะว่าเครื่องแรกที่เสร็จเนี่ยหมายความว่า3เครื่องจะเสร็จพร้อมกันเข้าใจไหมเครื่องแรกทุกคนตั้งใจปั่นไฟกันไม่เอาเวลาไปเปิดกล่องพังเก้าอี้หรืออะไรพวกนี้นะครับแบบทุกคนตั้งใจปั่นไฟกันคนแรกจุก Ili ช่วยส่งนกนะครับเครื่องแรกจะเสร็จพร้อมกัน3เครื่องนะครับเพราะฉะนั้น Ili เป็นกุญแจที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆนะครับและตัวสุดท้ายของตัวที่4น้ำหอมนะครับน้ำหอมก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนจากเก้าอี้ได้คิดว่าดีนะครับสามารถช่วยเพื่อนจากเก้าอี้ก็ได้นะครับจูก็ดีนะครับแล้วถ้าเกิดว่าน้ำหอมเนี่ย step ไม่ช่ำพอนะครับก็อาจจะเป็นตัวถ่วงทีมได้นะครับเพราะว่าถ้าน้ำหอมขวดแรกไม่ได้ใช้หรือว่าใช้แล้ว hunter ไม่ตีเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าหนูจะกลายเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาที่บาดเจ็บ1ขั้นนะครับและไม่มีอะไรดีเลยนะครับสี่ตัวละครนี้นะครับมาจากการที่เคยมีชาวหมู่บ้านถามผมว่าพี่ครับผมจะเล่นตัวอะไรดีครับผมเพิ่งมาเริ่มเล่นเกมนี้แรกๆนะครับ4ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญทั้งนั้นเลยนะครับเราจะขาดแทบจะไม่ได้เลยแม้แต่ตำแหน่งเดียวนะครับก็อยากจะให้ลองฝึกเล่นให้เป็นสัก 2-3 ตัวในนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าหนูๆคนไหนเนี่ยเล่นเป็น solo player เหมือนผมนะครับคือเราจะเลือกอะไรมากไม่ค่อยได้แบบว่า จะเล่นแต่ตัวเนี้ยจนมันถึงระดับ A ระดับ C ระดับ B อะไรเงี้ยผมว่าไม่ได้นะครับเราจะต้องเล่นสลับกันไปสลับกันมา4ตัวนี้เพื่อให้ อัตราชนะมันเพิ่มขึ้นนะครับถ้าทีมนั้นขาดปั่นไฟก็เล่นปั่นไฟทีมนั้นขาด support ก็เล่น Ili นะครับทีมนั้นขาดคนช่วยก็เล่นไม่น้ำหอมก็นาอิบนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปโชว์ให้ดูในเกมเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดมีเพื่อนคนที่1คนที่2คนที่3เล่นตัวนี้เราควรจะเล่นตัวอะไรดีนะครับในตานี้นะครับเพื่อนเราจะมีคนปั่นไฟนะครับผมมีตัวช่วยระยะไกลแล้วแล้วก็มีคนที่แบบไปคอยช่วยป่วน hunter แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ผมจะเล่นก็น่าจะเป็น ตัว Rescue Channel นะครับผม อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้เอามาให้เล่นใน4ตัวนะครับคือตัวอย่างนอตันนี้นะครับ หรือว่าแม่มดสาวก็เช่นกันนะครับมันเป็นตัวละครที่จะต้องใช้ skill play เยอะกว่าตัวละคร4ตัวที่ผมบอกมานะเพราะหนูจะต้องจุก hunter แล้วก็ต้องอยู่ใกล้ๆ hunter ด้วยนะครับเวลา hunter จะแบกเพื่อนจะได้ช่วยเพื่อนทันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับมีทั้งคนปั่นไฟคนช่วยระยะไกลคืออีไลนะครับแล้วก็ ตัวช่วยเพื่อนนะครับผมอีกตำแหน่งหนึ่งที่หนูจะเล่นตัวอะไรก็ได้นะครับจะเล่นตัวปั่นไฟเพิ่มอีกตัวก็ได้นะครับเพื่อให้เกมจบไวๆหรือจะเอาตัวช่วยเพื่อนอีกตัวหนึ่งมาก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เริ่มมาก็ปั่นไฟ เจอกับมาดามเรสนะครับแล้วถ้าเกิดมาดามเรสไล่นายอิบคนแรกเนี่ยบอกได้เลยว่าบันเทิงเนี่ยไล่อีไลคนแรกนะครับ ว้ามาตรงนี้นะครับผมเห็นได้ชัดเจนจดแจ้งแต่เขาไม่ไล่นายอิบหรอกนะครับเอาจริงๆ ผมไม่เข้าใจทุกคนคือทำไมผมทำคลิป 2-3 วันที่ผ่านมานาอิบโดนไล่ล้มง่ายมากเลยนะครับแปลว่าเขายังไม่เคยดูคลิปอปาราเจ้าแน่ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีเพื่อนนะครับที่ยังจูไม่เก่งนะครับผมเอาคลิปของอปาราเจ้าไปให้เขาดูนะจุ๊บๆนะครับผมขอบคุณล่วงหน้านะครับผมอยากจะให้สังคมของเราเป็นสังคมที่แบบดีขึ้นนะครับผมก็เลยทำคลิปออกมาอย่างต่อเนื่องโอเคครับผมผู้อยากรู้โดนตีไปหนึ่งทีนะครับนกน่าจะใช้งานได้แล้วนะครับ ผมชอบเวลาผู้อยากรู้โดนไล่หนึ่งอย่างนะครับคือเขาต้องโดนตี3ทีกว่าจะล้มนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้โดนตีแล้วก็โดนบลิงก์ตีอีกทีนี่อย่างไวๆเลยอะนะ แล้วนกหนูอยู่ไหนแล้วฮัลโหล โอ้ my god เพื่อนฉัน เนี่ยถ้าเกิดว่าอีไลส่งนกเข้าตัวเองนะครับเราวิ่งไปที่จุดจูกได้นะครับเพื่อนแน่ปั่นไฟกันครบทุกเครื่องนะครับผม แล้วเวลานั้นนะอีกผมลืมบอกไปในคลิปนะครับให้เอาข้อความนี้มาด้วยนะครับอย่าเคลื่อนไหวฉันจะช่วยคุณนะครับเป็นข้อความที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆนะครับทำให้เพื่อนรู้กันนะครับว่าโอเคเดี๋ยว Naib จะไปช่วยนะครับ ฮิวรู้ดีจังเลยเราเนี่ย โอเคนะครับผมนี่คือการช่วยเพื่อนที่แบบมืออาชีพนะครับเขาช่วยกันประมาณนี้นะครับ น่า กลับไปปั่นไฟต่อแล้วก็รอบต่อไปก็ให้เพื่อนมาช่วยแทนนะครับเพราะว่าเราไม่มีไทยละแล้วเราก็บาดเจ็บขั้นหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยหน้าที่ของตัวช่วยมีแค่นี้ครับผมมีแค่ช่วยครั้งแรกให้ได้เอาไทยพกไปนะครับตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับมีแค่การช่วยสวยๆจากตัวช่วยที่เลือกมาแล้วตอนนั่งเลือกตัวนะครับว่าควรจะเอาตัวอะไรมาดีนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปผมจะไปโชว์ตัวช่วยระยะไกลอย่างอีไลนะครับผมหรือไม่ก็ตัวปั่นไฟอย่าง Mechanic ให้ดูนะครับโอเคตาต่อมานะครับผมนะเราจะเห็นว่าทีมเรามี อีไลนะครับผมกับ Purfumer แล้วนะครับคือมีคนช่วยระยะไกลแล้วมีคนช่วยจากเก้าอี้แล้วนะครับเราก็เลยมาเล่น Mechanic แทนนะครับผมเป็นตำแหน่งที่ขาดนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าการเลือกตัวเนี่ยมันสำคัญมากๆจริงๆนะครับมันทำให้โอกาสชนะของผมเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากถ้าเกิดว่าผมไปเล่นตัวอื่นแทนอย่างถ้าตอนนี้ผมเล่นทนาย <laughs> ทุกคนคิดภาพไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดว่าผมเล่นตัว น้ำหอมซ้ำหรือว่าอีไลซ้ำเนี่ยนะครับมันจะขาดตัวปั่นไฟที่ปั่นไวโคตรๆไปหนึ่งคนเลยนะครับ โอเคนะครับโอ้โหตอนนี้เกิดตรงกลาง map เลยนะครับแล้วก็ผมไปเอาจ่อยไปซ่อนไว้ไหนเนี่ยเดี๋ยวคิดก่อน รู้แล้ว <laughs> ให้เอาจ่อยไปนอนนะ ทุกคนว่าเนียนไหมตรงเนี้ยเนียนแหละนะครับใครจะมองเห็นนะผมเป็น hunter เดินผ่านผมก็ไม่เห็นที่ที่อันตรายที่สุดนะครับคือที่ที่อันตรายที่สุดนะครับอย่าคิดว่ามันปลอดภัยนะบ้าจริงๆทำไมถึงได้อัจฉริยะขนาดนี้นะปาเจ้าเนี่ยนะครับ เอาจริงๆนะ hunter ไม่มี hunter ตัวไหนหรอกเขาเดินเช็คข้างล่างอะ เชื่อผมปะเจอกับมาดามเรสนะครับผมสร้างกระจกไปหาผู้อย่างรู้นะครับผู้อย่างรู้เสกนกสวยมากๆครับผม ไม่แน่ใจว่ามาดามเรสเกิดตรงไหนนะครับแต่ผู้อย่างรู้เสกนกเข้าทองในครั้งแรกเงี้ยสวยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าในทีมมี Mechanic นะครับขอให้ทุกคนตระหนักรู้ไว้ว่าแผลแรกสำคัญมากๆนะครับแผลแรกจะทำให้ Mechanic อ่อนแอนะครับ เสกกระจกครั้งที่2ต้องโดนแผลละเพื่อนเรานะครับเพราะมาดามเรสไม่น่าจะขี้ๆนะผมว่า สวยโอเคเอาจ่อยปั่นตรงนู้นนะครับผู้อย่างรู้โดนไปแผลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหุ่นปั่นตรงนี้แล้วเอาตัวหลักปั่นตรงนู้นนะครับเพราะเวลาที่หุ่นปั่นเสร็จเดี๋ยวตัวหลักจะปั่นในระยะเวลาสักนิดนึงนะครับก็เอาหุ่นไปซ้ำต่อเพราะตัวหลักจะปั่นช้ากว่ามนุษย์ธรรมดาประมาณ 20% นะครับ และถ้าบาดเจ็บ2คนก็ช้ากว่ามนุษย์ธรรมดา 65% นะครับก็บอกได้เลยว่าหัวอุ่นกัน นะครับแล้วใครที่เคยดูคลิปผมครบทั้ง4คลิปแล้วนะครับก็จะรู้ทริคของตัวละครทั้งหมดทั้ง4ตัวแล้วนะครับว่าทำยังไงกันบ้างนะครับ โอเคผู้อย่างรู้ล้มลงนะครับผมว่าจังหวะเนี้ยคนที่ต้องไปช่วยน่าจะเป็น Purfumer นะครับตามแผนนะครับ แต่ Purfumer ผมไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไม Purfumer ถึงไม่ค่อยพกไทกันนะครับที่ผมเจอ Purfumer พกไทนี่คือประมาณ1 ต่อ 2นะครับผมนะพก1ไม่พก2โอเค Purfumer เปิดเครื่องนั้นแล้วนะครับกองหน้าจะลงไปช่วยเพื่อนนะครับแต่ถ้าไม่มีไทก็บอกได้เลยนะครับว่าเศร้าส้อยนะครับ โอ้ตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ย โอเคผมยังมีหุ่นเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวเอาหุ่นมาปั่นเครื่องต่อ โอเคผมกองหน้าพกไทเทอร์เนอร์นะครับ สวยอย่างน้อยเพื่อนก็ออกมาจากห้องวีได้จำไม่ได้เมื่อกี้เลย phase หรือยังเพราะเมื่อกี้ช็อกกับการที่อยู่ๆจ่อยก็ตายอยู่นะครับ เพื่อนบาดเจ็บ2คนนะครับอย่าเอาร่างหลักปั่นนะครับผมเพราะมันปั่นช้ามากๆนะครับให้โฟกัสที่หุ่นเนี่ยไม่ใช่หุ่นแทนนะครับ แล้ว Purfumer น่าจะใกล้จะจุดเครื่องได้ละ เวรกรรมผู้อย่างรู้ล้มไวจัง โอเคนะครับ ไปช่วยเพื่อนแล้วผมมีไทยนะครับถ้าเกิดช่วยเพื่อนได้เนี่ยผมก็จะ โอเคครับผมช่วยเพื่อนได้สวยจัดนะสวยจัดนะครับ แล้วเพื่อนเตรียมเครื่องถอดรหัสแล้วนะครับสวยจัดนะครับช่วยดึงสวยครับผมเตรียมตัวเตรียมตัวอย่าให้ฉันโดนตีเพราะถ้าฉันโดนตีเนี่ยจุดเพื่อนจุดโอเคนะครับ ตัวละคร4ตัวที่ผมเคยทำคลิปต่อเนื่องมานะครับเป็นตัวละครที่เรียกว่าตัว meta นะครับหรือว่าตัวที่โกงใน patch นี้นะครับผมนะแต่ patch หน้าไม่แน่นะ <laughs> เฮ้ยนี่มันทีม meta นี่มัน dream team ที่ผมทำคลิปมานี่นะทุกคนดูชื่อก็รู้นะครับอันนี้คือคนที่ผมไม่รู้จักนะครับเพราะฉะนั้น4ตัวนี้ผมแนะนำนะครับไปฝึกเล่นให้ได้นะครับนะ คือถ้ามี4ตัวนี้ในทีมผมแทบจะการันตีได้แล้วว่าจะชนะนะครับคนแรกโดนตีนะครับอีไลส่งนกไปช่วยนะครับผมนะแล้วก็พอล้มปุ๊บไม่ใช่เมอร์เซนก็น้ำหอมไปช่วยนะครับก็แทบจะการันตีว่าช่วยยังไงก็ช่วยได้ไม่มีวันโดนตีล้มคาเก้าอี้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราเจอกับเกชานะครับผม อยากจะจุกจังเลยครับปั่นเครื่องระเบิดเล่นดีไหมทุกคนมาดีไหมทุกคนมาดีไหมเฮ้ มาดีครับแม่ เขาไม่ไล่ผมอะทุกคน เขาไปไล่ Mechanic แน่เลยอะ ผมว่าผมปั่นเครื่องระเบิดไวที่สุดที่ทำได้แล้วนะเนี่ยน้องๆหนูๆที่อยู่ทางบ้านนะครับอย่าทำตามนะ trick นี้มันทำให้เสียเวลาแล้ว hunter เจอคนแรกไวเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่ hunter เดินหาคนเนี่ยเพื่อจะไปปั่นไฟเนี่ยครับจริงๆแล้วนะครับไม่ควรทำให้ hunter เจอเราไวนะครับจริงๆคนแรกจุกนานจังคายอะ เครื่องนั้นสั่นอยู่นะครับมีคนปั่นอยู่ข้างใน เฮ้ย hunter ไล่ผมแทนแล้ว hunter ไล่ผมแล้วจอย hunter อุตส่าห์ไล่พี่แล้วว่าจอยไม่ทำกันแบบนี้ สุดยอดนะผมน้ำหอมได้ใช้น้ำหอมไปขวดหนึ่งแล้วนะครับสวยจัดๆนี่ครับ คือถ้าเกิดเล่นเป็นทีมเนี่ยผมแนะนำให้ใช้น้ำหอมไปแค่2ขวดนะครับแล้วพอโดนตีครั้งที่3มาให้อีไลส่งนกไปช่วยนะครับถ้าเกิดว่าคอกับทีมได้นะเพราะว่าน้ำหอมขวดสุดท้ายเนี่ยสามารถเอาไปช่วยเพื่อนได้นะครับจากเก้าอี้ถ้าเกิดว่ายังมีท้ายอยู่นะครับแบบว่าเวลาไปช่วยเพื่อนแล้วกดน้ำหอมให้ตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับเมื่อกี้จอยปั่นอยู่เครื่องนู้นนะครับ ไปซ้ำเครื่องอ้าวไม่ใช่จอยนี่ใครอะ นาอิบแปลว่า Mechanic โดนไล่อยู่นะครับทุกคนเห็นความแข็งแกร่งของทีมนี้ไหมคือ hunter ไล่คนไหนก็ไม่ได้เอาจริงๆนะครับถ้าไล่ Mechanic ก็โดนอีไลส่งนกช่วยอยู่ดีนะครับ โอเค รอก่อนนะครับรอก่อนแต่ว่าต้องรีบส่งนกไปช่วยหน่อยนะเพราะว่าเขายังไม่ได้ใช้พุ่งนะครับเมื่อกี้จากที่ ดูไปแล้ว เมื่อกี้ไม่เห็นว่า hunter อยู่ตรงไหนขอโทษทีเพื่อน ขอโทษทีเพื่อนไม่คิดว่าเพื่อนจะเดินติดกล่องขนาดนั้นหารับจ้างจะไปช่วยนะครับเป็นไปตามแผนนะครับ เพราะผมไม่ใช่ตัวช่วยนะครับโอเคผมปั่นเครื่องนี้แล้วก็น้ำหอมกับหุ่นจ่อยปั่นเครื่องนู้นสวยครับ แล้วก็ นาอิบไปช่วยนะครับไม่แน่ใจทันหรือเปล่านะครับ นาอิบน่าจะรอไปช่วยเฟส2แล้วนะครับ ใช่แน่ๆนะครับ โดนตีหนึ่งทีต้องรีบช่วยแล้วนะครับ ไม่งั้นคุณจะลงจานไม่ทันแล้วนะครับ โอเคผมนะอิบเอา body block สวยครับผม ผมมีความเชื่อนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยไอช่างเครื่องจะสามารถจุกได้อีกแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็รอจุด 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 เราก็รอจุดสวยครับ ไป ไปป่ายเพื่อนไปเปิดประตูลูกเดี๋ยวพี่จะส่งนกไปช่วย Mechanic ก่อน พอบอกว่า Mechanic ไปพักก่อน ให้ Mechanic ไปนอนนอนนะ แล้วเกชาตอนนี้จะหัวร้อนแบบมากๆนะครับ โอ๊ะตีติดแผ่นไม้ไม่เป็นไร ตานี้ไม่ใช่ตาที่2หรือตาที่3ที่ผมอัดนะครับผมอัดหลายตามากนะครับแต่ว่าตานี้เป็นตาที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วกับคำว่า hunter ไล่นะครับ <laughs> โอเคก็อยากให้ทุกคนจัดทีมให้เป็นนะครับแล้วก็4ตัวนี้ฝึกให้ได้ครับผม Dream Team ถ้าเกิดว่าฝึก4ตัวนี้ได้เนี่ยลองหยิบมาเล่นนะมันจะเป็นตัวที่โกงมากๆเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรไปไม่มากก็มากนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กด Subscribe มาเป็นชาวบ้านกับเราก็ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเราจะได้เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนายปาลาจาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It's all about humanity. About humanity. All about. It's all about humanity.